สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
มีรถสวยมาฝากสมาชิกหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอึดทนแน่นอนนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ Altis หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบ นะครับออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สไม่ใช่แท็กซี่นะครับ สวยครับสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ทำไฟมาให้ใหม่เลยครับช่วงล่างเคลียร์เครื่องยนต์เช็คให้สมบูรณ์ทุกจุดนะครับเป็นรถเต็นท์นะครับใครสนใจไปดูรถทดลองขับเลยนะครับคันนี้ลงล้อไว้ให้นะครับสิบแปดนะครับสวยสมบูรณ์พร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับไปดูรถแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้จะผ่อนก็น่าจะ หกถึงเจ็ดพัน นะครับราคาสด สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสภาพสวยๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกตัวนี้มีจอมาให้นะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับตัวท็อปสุดเลยสวยสมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับใครจะตัดสดจัดไฟแนนซ์โทรเจรจานะครับขอย้ำนะครับเน้นโทรเจรจานะครับคันนี้เป็นรถเต็นท์นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสวยสมบูรณ์เนียนๆเลยครับใช้งานไป หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับใครชอบและกำลังเล็งหา หนึ่งจุดแปด นะครับคันนี้น่าสนใจนะครับไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับจะพาเพื่อนพาช่างหรือพาไปที่ศูนย์ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกเลยครับพร้อมจบโทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบนะครับใครจะผ่อนก็เตรียมเอกสารไปได้เลยสวยครับคันนี้ก็เลยนำมาฝากนะครับไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับใครที่หา หนึ่งจุดแปด นะครับราคาตัวนี้ก็ดีงามนะครับจะตัดสดก็เจรจาต่อรองกันดูได้เลยลองชมดูนะครับนำมาฝากนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและขอบพระคุณที่จะช่วยดูโฆษณาให้นะครับถือว่าได้ค่าข้าวค่าอาหารครับกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับคันนี้สวยสมบูรณ์ใช้งานได้แน่นอนนะครับอึดทนแล้วก็ดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับใน Altis Club ในแฟนเพจแฟนคลับหรือใน YouTube นะครับแต่ก็อยากเน้นให้เข้าไปที่ Altis Club นะครับเขาจะมีคนที่ใช้งานจริงมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับซ่อมที่ไหนอะไรที่ไหนถูกช่างเก่งๆอยู่ที่ไหนรู้หมดครับเขาแบ่งปันประสบการณ์ได้แน่นอนสวยสมบูรณ์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่นี้ก็ทำมาหลายบาทนะครับคันนี้จะจัดสดหรือไฟแนนซ์ก็ได้นะครับโทรสอบถามได้เลยสวยสมบูรณ์ครับไม่รวมทะเบียนนะครับ